ชีวิตต้องดำเนินต่อไปครับ โควิด สิบเก้า ก็ต้องสู้กันไป วันนี้เที่ยวสบายสบายสไตล์นายต๋อง จะพาท่านไปตามหาผานางคอย ตามรอยหนองสูง ไปดูกันว่าที่มาของคำว่าอำเภอหนองสูง มาจากการที่มีหนองน้ำขนาดใหญ่ บนภูผากูดจริงหรือไม่ ตามคำบอกเล่าของผู้อาวุโสที่นี่ครับ
นะครับทีมงานบ้านใหญ่ ขอบคุณมาก โอเคครับ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไงมาก่อน
สรุป สรุปแล้วจะกินหมดไหมคะเนี่ย
วันนี้เราเริ่มเดินทางตั้งต้นจากบ้านคันแทนะครับ เดินทางขึ้นภูผากูด เป้าหมายแรกอยู่ที่ผานางคอยครับ ตลอดเส้นทางครับ เราพบต้นไม้ชนิดหนึ่งเรียกว่าต้นแขนนางนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามมากนะครับ พบได้ในพื้นที่ป่าบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ
ผมหายใจบ่ออก มีหยังมาทับ ตื่นขึ้นมามันเรียกแก้ผมแป๊บแป๊บอยู่
มาถ่ายรูปให้หน่อย
มัน location ดีกว่า
ยอด
เขาบึงกาฬเขามีประวาน
ที่นี่เรียกว่าผาอะไรนะครับ
ผาผานางคอย
ผานางคอยนะครับ ที่นี่ครับ สุดยอด Bird Eye View
บริเวณผานางคอยนะครับ เราจะมองเห็นตัวเมืองหนองสูงทั้งหมดนะครับ ทั้งที่ว่าการอำเภอหนองสูง โบสถ์วัดไตรภูมิ และสถานที่สำคัญสำคัญในตัวเมืองหนองสูงทั้งหมดครับ ว่าแต่นางมาคอยใครอยู่ก็ไม่รู้นะครับทีมงานของเรามุ่งหน้าต่อไปครับ เป้าหมายอยู่ที่หนองสูงใจกลางภูผากูดครับ
เมื่อเราพอฟิว จ้ะ จังน้อยจังน้อยอยู่
เราเดินผ่านป่ารกทึบนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึง ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ป่าไม้ ที่อุดมไปด้วยพืชสมุนไพรหลากหลายชนิดนะครับ ก่อนที่เราจะถึงเป้าหมายสำคัญ
มีคลื่นเด้มีคลื่นเด้
นั่นก็คือ หนองน้ำขนาดใหญ่
มาลงมันมาเอาสิ
ใจกลางภูผากูดครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเป้าหมายสำคัญนะครับ คือหนองน้ำใจกลางภูผากูด แม้ว่าจะมีขนาดไม่ใหญ่นักนะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นถึง ความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้นของพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับ การเดินทางกลับครั้งนี้เราจะเดินลุยป่า ไปลงที่วัดถ้ำจำปานะครับ
ลงคู่ห้าโมงไม่
ขอบคุณทีมงานผู้ร่วมเดินทางทุกคนนะครับ สนใจทริปการเดินทางท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบนี้ ติดต่อที่ที่ว่าการอำเภอหนองสูงครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด สาม แปด สี่ เจ็ด ครับ